วานนี้ เวลา 23.30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 930 ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ 12-19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ในโอกาสนี้ พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ อัยการ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ และตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย และผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ โดยการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศสในครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงเป็นประธานเปิดงานแสดงดนตรี และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปีวันประสูติ และในโอกาสที่องค์การเพื่อการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม แห่งสหประชาชาติ ได้ประกาศให้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ที่มีผลงานดีเด่น ด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม โดยงานแสดงดนตรีและนิทรรศการดังกล่าว จะจัดขึ้นณหอการค้าและอุตสาหกรรมแห่งเมืองลียง สำนักงานใหญ่องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม แห่งสหประชาชาติกรุงปารีส และคณะมิตรซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีส รวมทั้งจะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ศาสนาและศิลปะ ในเมืองลียงและกรุงปารีส ซึ่งโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจจะนำเสนอให้ชมในวันต่อไป